คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จะขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับผม และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮง888 ด้วยครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอให้โชคดีมีชัย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม กับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตอง 8 ครับผม วันนี้จะมาสรุป ชุดบนแล้วก็ชุดล่างครับผม ติดตามครับผม วันนี้จะมาให้ดูเลขประจำวันก่อนครับผม ตัวเลขตามกำลังวันครับ วันจันทร์ครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 65 ตรงกับวันจันทร์พอดีครับผม วันจันทร์จะมี 1 มี 2 มี 6 มี 5 มี 6 มี 9 มี 0 มี 3 ครับผม 1 2 5 6 9 0 3 ครับผม รีบตามกำลังวันครับมาดูสูตรเลขตัวแทนตัวกันครับผมรู้ว่าตัวเป็นตัวท้ายครับผม 0 คู่กับ 5 1 คู่กับ 6 2 คู่กับ 7 3 คู่กับ 8 ครับผม 4 คู่กับ 9 ครับผม มาติดตามครับ มาดูงวดนี้กันครับ งวดล่าสุดที่ผมคำนวณออกมาเนี่ยคำนวณออกมาของวันที่ 16 เดือน 7 65 ครับผมเดือนกรกฎาคมนี่ครับ ที่รางวัลที่ 1 ออก 620 40 405 นี่ครับล่างออก 53 ผมคำนวณมาได้ 779 นะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ติดตามครับ มาลุ้นกันว่าวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 65 เนี่ยจะออกตัวไหนครับผม รอผลนะครับผม อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งครับผม อันนี้คือสูตรสายตรง สายตรงบนนะครับ ก็อีกสูตรหนึ่งครับ มันจะมีทั้งสองทั้ง 3 สูตรครับวันนี้ผมมาชนกันแล้วก็มาสรุปตัวเลขให้ท่านสมาชิกได้พิจารณาดูครับผม อันนี้สูตรชุด 2 ตัวบนตรงเหมือนกันครับ และวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 65 ที่ผมคำนวณมา อันนี้คนละสูตรกับเมื่อกี้นะครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่ง 620 405 อันนี้คำนวณมาได้ 902 ครับ สูตรนี้ 902 นะครับ รอผลครับผล นี่คืออีกสูตรหนึ่งครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่งครับ อีกสูตรหนึ่งผมจะเป็นสูตรตัวนี้ สูตรนี้นะครับดูทันไหมครับอันนี้จะเป็นสูตรหลัก10หน่วยบนครับผม4ชุดเน้นๆครับ4ชุดเน้นๆครับผมที่ออกมาเนี่ยตั้งแต่ มิถุนายนลงเดือนมิถุนายนวันที่1แล้วก็16ก็1กรกฎาคมแล้วก็ ล่าสุดนี้16กรกฎาคมครับเพื่อลุ้นวันที่1สิงหาคม65ครับผมให้มาเนี่ย เข้า ย้อนหลังไป3เดือนครับผมเข้าหมดเลยครับ อันนี้เดือนนี้ลุ้นครับ ว่าจะมาไหมเด่นอยู่ที่1729ครับผม ขออภัยครับ1727ครับผม ครับตัวเด่นครับ ให้จับชุดมาก็เป็น12 17 72 77ครับผม อันนี้คือ3ชุดนะครับที่ผมเอามารวมกัน นี่คือชุดหนึ่ง ที่ผมจับมาได้ที่ผมได้ปราสุก็ให้มา779 77 79ครับผมรอผลครับผม มา ติดตามตัวนี้ครับผมแล้วก็ เนี่ยที่ผมบอกว่าให้ระวังนะครับ แต่ก็ต้อง ให้ท่านสมาชิกติดตาม แล้วก็พิจารณาดูเอาครับผมว่า ชอบไหมถ้าไม่ชอบก็ ผ่านได้ครับผมดูแล้วก็ผ่านได้เลยครับผม หากท่านชอบก็ นึกว่าตรงกับใจท่าน ตรงกับเลขในใจท่านก็จัดเลยครับ หากท่านไหนไม่ชอบก็ ผ่านไปนะครับผมดูผ่านไป ครับผมมาสรุปครับผม อันนี้คือ สรุปชุด สรุปบนครับ3ตัวบน ครับผม3ตัวบนนะครับ จะมี 7 5 8 2 8 3 9 7 7 3 8 7 2 8 6 2 4 5 0 7 9 8 2 5แล้วก็4 6 7ครับผม ตัวเด่นจะเป็น8กับ5ครับเด่น อันนี้ที่ผมเด่นมานะครับตัวนี้ เด่นมากเลยครับตัวนี้ ก็ให้สมาชิกพิจารณาเอานะครับเด่นก็คือ7 5 8ครับผม7 5 8แล้วก็2 8 3นี่เด่นจะมีอยู่4ชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ ที่ผมว่ามันเด่นนะ เด่นแล้วก็ แล้วผมดูแล้วไอ้4ชุดนี่ตรงกันนี่7มาบ่อย ผมก็ ระวังตัวนี้ด้วยครับ4ชุด กันไว้ครับผม แต่ที่แน่ๆผมชอบตัว แต่ให้ท่านสมาชิกพิจารณาเอาครับผม เด่นก็คือ มี8เด่น5นะครับผม มาดู รวมชุดสรุป2ตัวบนครับ2ตัวบน 2 ตัวบนนี่จะมี 58 83 77 87 86 45 79 67 36 25 49 57 ตรงกับใจท่านสมาชิกหรือเปล่าครับ ถ้าตรงก็ 1 สิงหาคมก็ พิจารณาครับผม ไม่แนะนำให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ตัวเด่น2ตัวจะ ชอบตัวนี้ครับ 58 83 แล้วก็แต่ 87 นี่ ชอบเหมือนกันครับแต่ ผมชอบตัวนี้กว่า 67 67 นี่ก็ชอบ นะผมแต่นี่77 นี่ก็ชอบ กันไว้ไอ้ตัวกันนี่คือ ตัวกันจะเป็นตัวนี้ครับ 57ไม่แน่นะครับ ที่เหลือนี่สมาชิกก็พิจารณาเอานะครับ 87 86 45 79 36 25 49ครับผม ที่ผมกลมไว้คือ ผม ดูสูตรแล้ว น่าจะมา น่าจะเด่นนะ แล้วก็ที่เหลือก็ให้ท่านสมาชิกติดตามเอานะครับโอ้วันนี้ลมแรงครับอากาศดี ลมแรงมากเลย ลมแรงลมแรง ครับผม วันนี้บรรยากาศดีครับ อันนี้คือชุดสรุป3ตัวบนและ2ตัวบนครับผม ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหาห้องปิดก่อน ลมแรงครับแป๊บนึงครับ โอ้ ลมแรงจังเลย ครับผม นี่คือชุดสรุปบนก็เรียบร้อยนะครับผม ผมจะได้เอามานี้ก่อน ต่อไปก็มาสรุปล่างครับ ล่างนี้ผมสรุปไปนี่ ล่าสุดนี่เมื่อ 3-4 วันที่แล้ว ผมได้35701ครับผมที่เด่นเด็ดมานะครับ อันนี้จะเป็นชุด สูตรเลขหลักหน่วยล่างนะครับผมตัวนี้ นี่หลักหน่วยล่างได้นะครับ ต่อมาจะเป็นหลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างเนี่ยผมจะได้ตัวนี้ครับ สูตร 10ล่างครับผม ผมได้เฉลี่ยออกมาผมได้คำนวณสูตรออกมาได้56ครับผม5กับ6นะครับผม5กับ6นะครับ นี่ที่สถิติครับผมที่ผมดูมา สถิตินะครับผมเนี่ยตั้งแต่เดือน พฤษภาครับผมพฤษภา2พฤษภา16พฤษภา1มิถุนา แล้วก็16มิถุนายนนะครับผมล่าสุด1กรกฎาคมแล้วก็16กรกฎาคมนะครับผม ที่
แท็บเล็ตเก่าแท็บเล็ตเสีย
ลมแรงจังเลยครับวันนี้ นี่ที่ออกมา
นำมาแลกถังแลกกระมังแลกตะกร้าแลกไข่ไก่นะครับ
เด่นๆครับผม โอ้ต้องขออภัยนะครับวันนี้เขามา
แลกของไว้ใช้กัน
หาเลขขายขออภัยครับแป๊บนึง
โทรศัพท์เก่ามือถือเก่า
วันนี้ก็ลมแรงจริงครับวันนี้นะครับแล้วก็ตัวเด่นวันจันทร์ที่1สิงหาคม65นี่เด่น56เหมือนกันครับชนกับเมื่อกี้ครับไอ้สูตรเมื่อกี้ครับผม อันนี้คือหลักสิบครับผม หลักสิบนะครับ ต่อไปเป็น ชนตัวเดียวครับ ชนตัวเดียว ที่ จากสูตรชนตัวเดียวผมก็คำนวณได้งวด1 สิงหาคม 65 นี้ ก็ได้54ครับผม เท่ากับผมเด่นๆมานี่มี4 5กับ6นะครับที่เด่นๆนะครับผม
เสียโทรศัพท์พัง
แล้วก็คือตัวสรุปครับตัวนี้
โทรศัพท์ที่ใช้งานกันไม่ได้นะครับนำมาแลกถังแลกกระมังแลกตะกร้า
ตัวสรุปครับผม
แลกเสื่อยางพาราแลกกระติกน้ำแลกไข่ไก่นะครับ
อันนี้คือตัวสรุปนะครับผมตัวสรุป ขออภัยด้วยนะครับ
โทรศัพท์เก่ามือถือเก่ามือถือพัง
อันนี้คือตัวสรุปครับผม อันนี้จะเป็นรวมสูตรล่าง ครับผมรวมสูตรล่าง T in 1ครับผมที่ผม เคยลงไปก่อนหน้านี้แล้วครับผมอันนี้คือเอามาสรุปให้ท่านสมาชิกดูอีกรอบหนึ่งครับผม เนี่ยล่างครับผม ล่างผมจะชอบ ล่างนี่จะชอบ เด่นๆมากเลยนี่ผมจะชอบตัวนี้ครับที่ผมคัดออกมานี่ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ที่ชอบ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นนี่ ผมจะจับมาบวกกับอันนี้คือตัวนี้จะเป็น หลักหน่วย ที่ผมคำนวณออกมาจะเป็นหลักหน่วย หลักสิบจะอยู่ช่วงนี้หลักสิบจับใส่ มี5มี6มี4ครับหลักสิบ ก็ให้ท่านสมาชิกพิจารณาเอานะครับผม ให้ เป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับผม หากท่านสมาชิกคนไหนชอบก็ จับคู่หรือว่า พิจารณาเอาครับ หากท่านสมาชิกท่านไหนไม่ชอบไม่โดนใจก็ ดูแล้วก็ผ่านๆได้นะครับผม ครับผมที่เด่นๆนะผมชอบ ไอ้ล่างนี่ครับผมชอบนี่ชอบตัวนี้57 57ชอบ ก็51นะครับผม อีกชุดก็จะมีชอบตัวนี้4 5 4 7ครับผมเนี่ย ที่ผมเลือกมาตรงนี้แหละครับเนี่ย6ชุดเนี่ย ก็ให้ท่านสมาชิกพิจารณาเอานะครับผม พิจารณาเอา ก็65ก็67เนี่ย นะครับผม4ชัวนอกนี้ก็ให้ท่านสมาชิกพิจารณาเอานะครับ53 63 43 50 60 40 61 41ครับผมพิจารณาครับ แต่43นี่ก็สวยนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกติดตาม พิจารณาเอานะครับผม ว่างวดวันที่1 สิงหาคม 65เนี่ยจะมาตัวไหน ก็ให้ท่านสมาชิก ดูว่าแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้ครับ นี่1 สิงหาคม 65ครับ ว่าจะมาตัวไหนครับผม วันนี้ ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตอง8ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับมาเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ